ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองเน่ยจางนะครับ หนาวมาก ประมาณ สี่ องศาครับ เน่ยจางเป็นเมืองที่ เมืองเกิดครับของภรรยาผม แล้วก็ช่วงตรุษจีนเนาะ ก็เลยมา เยี่ยมญาติที่นี่กันครับ ผมมาให้นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ก็เลยอยากถามภรรยาว่ามีที่ไหนให้ไปเที่ยวบ้าง เพราะที่ผ่านมาครับ สองรอบที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยไปไหนเลยครับ ภรรยาบอกว่าโอเค หลังโรงแรมมี sightseeing นะครับ มีมีสถาปัตยกรรมจุดหนึ่งน่าไปดู ก็เลยเนี่ยครับ เดินมาดูกัน เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูว่ามันคืออะไร เดินขึ้นมา บนเนินเขานะครับ อันนี้จะเป็น หลังบ้านครับ หลังบ้านของตึกด้านหน้าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่ง ที่นี่จะไม่เหมือนกับที่เฉินตูนะครับ บ้านจะเป็นแบบ สไตล์ ยังแบบเก่าๆอยู่เลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้เลย ไอ้จุดที่จะพาไปดูไม่ใช่ตรงนี้นะ <laughs> มันอยู่ตรงนี้ครับ ที่นี่จะ แตกต่างจากเฉินตูตรงที่ว่ามี มีเนินมีเขาครับ ส่วนตัวผม อยากให้เฉินตูมีแบบนี้บ้าง เพราะเฉินตูเนี่ยเป็นเป็นเป็นเมืองที่ที่แฟลตครับ เมืองที่เรียบไม่มีอะไรเลย ไม่มีเนินไม่มีเขา เป็นเรียบๆเลย มีเนินกับเขาแบบนี้ครับ มันจะ เพิ่มบรรยากาศเพิ่มมิตินะครับของ ของบ้านของที่อยู่อาศัยอีกระดับหนึ่ง แต่ว่านั่นแหละครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพามาดู ทางเดินจะค่อนข้างลื่นนะครับ ต้องระวังหน่อย ไอ้จุดที่ผมจะพาไปเนี่ยครับ <coughs> แฟนผมบอกว่า เขาอยู่ที่นี่มาสิบปียังไม่เคยไปเลยครับ อันนี้เป็นการมาครั้งแรกครับ นี่ครับ มันคือ นี่ครับ เจ้าแม่กวนอิมพันมือครับ แกะสลักบนหน้าผาครับ ค่อนข้างเก่าทีเดียวครับ สมัยราชวงศ์ถังครับ ก็เป็นพันปีแล้วครับ นี่ครับ รอบๆก็จะเป็น มีไม่เยอะครับ มีแค่ช่วงนี้นิดเดียวครับ ด้านข้างก็จะเป็น ถูกปล่อยทิ้งไว้ ไม่ได้รับการบูรณะเลยครับ สังเกตได้ว่า บางรูปปั้นนะครับ ใบหน้าจะหายไป อย่างเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยครับ มือครับ ก็หายไปหมดเลย ผมว่าเศษของมือเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในกองนี้ด้วย นะครับ อย่างด้านข้างครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ย จะมีใบหน้าครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น พระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นอะไรนะครับ แต่เป็นแบบใบหน้าอยู่เนี่ยครับ เป็นเหมือนกับเซียนมาประมาณนี้มั้งครับ แต่ โดนกัดกร่อนหมดเลยครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เนี่ย พามาดูใกล้ๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันครับ ที่โดน กัดกร่อนไปเช่นเดียวกัน เนี่ยครับ เสียดายมาก ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าถ้า คนจีนสมัยนี้ความศรัทธาเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย แรงเหมือนกับบ้านเราอะครับ โอ้ที่นี่จะต้องคึกคักแน่ๆเลยครับ เพราะขนาด นี้เป็นช่วงตรุษจีนนะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆยังไม่มีใครมาเยี่ยมเลยครับ ไม่มีใครมาไหว้ ไม่มีใครมา สักการะเลย เสียดายมากๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นพระพุทธเจ้าครับ มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงครับ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับเนี่ยครับ โอ้ นี่ก็เจ้าแม่กวนอิมครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ มีเป็น หลังคา ตรงนี้จะเข้าไปด้านในไม่ไม่ได้นะครับ ขอผมดูก่อน อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นแกะสลักเช่นเดียวกันครับ อันนี้เป็นพุทธเจ้าครับ ด้านในแฟนผมบอกว่าในกระจกนั่นนะครับ จะเป็นหินสีดำครับ ซึ่งจะมีการแกะสลักคำกลอนครับ ลงไปบนหิน เขาปิดตรงนั้นไปครับ เลยเข้าไปดูไม่ได้ครับ แต่ก้อนนั้นที่เห็นนะครับ พันกว่าปีเช่นเดียวกันครับ เมื่อกี้ผมเห็นมีทางเดินข้างๆ นี่อะไรเอ่ย บึงมังกรครับ อ๋อ นี่ โอ้ มีปลาคาร์ฟด้วยครับ อ๋อ แล้วก็มีคำพูดครับภาษาจีนแกะสลักอยู่ โอ้ ที่เขียนยังอยู่เลยครับ เนี่ยครับ ยังเห็นเป็นตัวอักษรอยู่เลยครับ ด้านบน ด้านบนไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ คนจีนความสามารถในเรื่องของการประติมากรรมสำหรับหินนี่ต้องแบบสุดยอดเลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรวะ น่าจะหมดแล้วครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นด้านหลังแล้วครับ เนี่ยครับบริเวณรอบๆก็จะเป็นที่พักครับ เป็นที่พักแบบนี้ เสียดายครับ ส่วนตัวผมเห็นแล้ว <laughs> ผมรู้สึกเสียดาย ถ้า ถ้าได้รับการบูรณะน่าจะดีกว่านี้ครับ เป็นจุดหนึ่งที่ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่เป็นที่นิยมด้วยแหละครับ สถานที่แบบนี้ถ้า อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยครับ โหคนน่าจะมา กราบไหว้กันเยอะมากครับ โอ้ มีต้นนี้ด้วยครับ ใครที่มา ได้มีโอกาสมาแล้วนะครับ เนยจางครับ อย่าลืมมา สักการะนะครับ เจ้าแม่กวนอิมครับ เนยจางห่างจากเฉิงตูประมาณสองชั่วโมงครับ อารมณ์ประมาณกรุงเทพกาญเนี่ยครับ เนี่ยครับ เสียดายจัง โอ้โห มีช้างด้วยครับ